ก่อนครับผม
FC ทั่วโลก เมื่อคืนนี้หลวงพ่อนิมิตนะ เลข3ตัวเลย รัตมณี
อืม
ใครไม่เข้าดูอันเฮฮาพารวยรัตมณี channel นี้ น้องเบลนี้
บ่ถือเลข
บ่ถึกเลข บ่ถึกเลขงวดไหน
ค่ะ นี่ มีผู้มาเบิงแล้ว69คนถือเลขว่าซั่น
แซ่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 
คันผู้ใดเขามาเบิงถือเลขถือหวยเด้อจ้า
แซ่แซ่แซ่
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้หลวงพ่อ จะเขียนสดๆเลยล่ะ
โอ้ มาหอดกับว่าพูดพร่ำทำเพลงเลยเนาะปูใส่เลยมันบ่จ้า
จะเขียนสดๆเลย
เพราะว่าปูมาปล่อยตั้งแต่ตองวดปูให้หน่วยหลักหน่วยหลักสิบแมันบ่ค่ะ หน่วยบนบ่ หลักสิบล่างมันบ่ห้าห้าห้ากับสองน่ะแมันบ่ค่ะปู
สองนี่หลักหน่วย
สองหลักหน่วย
ล่าง
ห้าหลักสิบ
สองหลักหน่วยล่าง ห้าหลักสิบบน อ้าวพี่น้อง
วันนี้มาเอาเลข3ตัวหลักร้อย
บาน จ้ะปูมาเติมหลักร้อยให้
FC ทั่วโลกอยู่ทางบ้าน FC น่ะมีอันฝนตกไหมเมื่อคืนนี้ทางปู่ถมดินฝนตกด้วย แรงด้วยนะเมื่อคืนนี้
โอ้ฝนแห้งบ่ปู
ฝนแห้งดิ
นี่ปูปล่อย ออกเต็มมีโค้งสุดท้ายอีกบ่ปู
กับวันที่30นี้
บ่
เดือนนี้มี31วันนะ
31บ่มิถุนายนนี่ปู
30 30
30วัน
เจ้าค่ะ
จ้ะ
มิถุนายน30วัน
วันจันทร์ค่ะ
ปล่อยที่29แล้วนะ
วันที่9 หวยออกวันจันทร์
ปล่อยวันที่29แล้วเนาะ
อ่ะมานี่
ไม่เอาตั้ง
ในคลิปนี้ปูเพิ่นจะมาปล่อยหลักร้อยสามตัวนะคะ สาม
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดไลค์หาเพื่อนบอกว่าปู่ถมดินเขียนสดๆ
ค่ะ
ใครไม่ดูคนนั้นไม่ถูกหวย
ไม่ดูถือว่าพลาด พลาดครั้งใหญ่เลย
เอากดโทรศัพท์ลงหากระดานไปเนี่ย
ครับ
กดกระโดดแล้วปู
กดลงแล้วครับ
กดลงโทรศัพท์หาลงกระดาน
ปู่จะเขียนให้ดูกันชัดๆ
พระอาจารย์จะก้มเขียนได้ไหม
อ๋อ
กดลงกดลงกดลง
ไม่พูดพร่ำทำเพลง
เป็นเลขนิมิตฝันบ่จ้ะ
นิมิตได้เมื่อคืนเนี่ย3ตัวเนี่ย
เอาโบราณท่านได้ถามปูว่าได้จักแผ่นก่อนครับสังกะสีเหลือหลายปานใด
ข้างสองข้างตอนนี้เสร็จเลยเนี่ยเฮฮาพารวย
ลืม ครับ
โอ้ทั้งสองทาง
มุงแล้ว
ครับ
ตะวันตกตะวันออก แล้ว
เหนือใต้แล้ว
นั่งตะหนาตะหลังบ่
บ่เหนือ ไม่เหนือใต้ หลวงพ่อนี่หันหน้าไปทางอันตะวันออก
โอ้โอ้โอ้ โอ้เป็นจั่งสี่เนาะ
หันศาลาหลวงพ่อนะหันหน้าไปทางตะวันออก
ครับ
อืม
แต่ว่าข้างเหนือกับข้างใต้ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ข่อยมันเป็นหลงทางจังไดบ่
มุงแล้ว
ครับ
แต่ว่าข้างตะวันตกยัง
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าแผ่นมันยาวได้ปะเนี่ย
เจ้าค่ะ
โอ้เก่งอยู่เก่งอยู่
นิดหน่อยแต่ว่ายาว
FC ถือว่าเก่งมากเลย FC
FC ทั่วโลกแล้วส่งเงินมาให้หลวงพ่อ
ครับ
บางคนเข้าไปเห็นหลวงพ่อหลวงพ่อ เอาปัจจัยมาจากไหนมาสร้างวัดโอ้ FC ทั่วโลกแหละส่งมา
ครับ
วัดนี้หลวงพ่ออาจจะเปลี่ยนชื่อวัดใหม่ก็ได้เป็นวัด FC ทั่วโลก
ศาลา
วัด
ศาลาทั่วโลก
ศาลารวมใจ
FC ทั่วโลก
มันบ่
ศาลารวมใจ FC ทั่วโลก
อืม
จะขึ้นป้ายแล้วแบบนี้ศาลารวมใจ FC ทั่วโลก
เพราะว่ามันก็แล้วย้อน FC เนาะ
นั่นแหละ
ถ้าบ่มี FC ก็สิบ่
นั่นแหละ
ศาลาบ่แล้ว
บาง
จ้ะ
คุณโยมอยู่จันทบุรีก็บอกว่าหลวงพ่อ ขาดเท่าไหร่ล่ะสินี่หน่วยขาดประมาณ100,000 กว่าบาทเลยนะ ครั้งแรกเขาก็ว่าจะโปะให้อยู่หรอก
ค่ะ
เขาบอกว่าให้หัวเอาก่อนสิเลย เขาก็ให้มา30,000
ค่ะโอ้สาธุ
ก็ให้มา30,000หลวงพ่อก็มามุงข้างซ้ายข้างขวากับเสร็จแล้ว ทั้งค่าแรงก็หมด10,000 กว่าบาทไปเนี่ย
ครับ
ครั้งแรกก็เมื่อวานนี้หมดไป5 6 7เมื่อวานนี้หมดไป7,000วันนั้นหมดไป5,000เป็นหมื่นเป็น12,000
อ่ะปู
เอากดโทรศัพท์ลง
จ้ะกดลงแล้วค่ะ จับคู่สามตัว
หลวงพ่อก็ยังยืนตัวอันยืนตัวสองอะนะ ล่าง หลักหน่วยเหมือนเดิม ยืนตัวสองล่างหลักหน่วยเหมือนเดิม
ครับ
ยืนสองนะ ล่างหน่วยเหมือนเดิม หลักร้อยมาไว้นี่แหละหลักร้อยแบบนี้ หลักร้อยมีหนึ่งนะ FC หลักร้อยนะมีหนึ่ง
มีห้ามีสองมีหนึ่ง
มีห้ามีสองมีหนึ่ง
วันนี้
แต่ว่าหนึ่งเป็นหลักร้อย
มีห้ามีสองมีหนึ่ง แต่ว่าหนึ่งนี่หลักร้อยแล้วละ
ได้มาแล้วหน่วยสิบ
หลักร้อย
ร้อย
หลักร้อยหนึ่ง มันบอกปู
หก
ร้อย
หกกับหนึ่งบอกปู หลักร้อย
ไม่ เลขหกนี่คือเลขสะพ้าย
เลขสะพ้าย
เลข
เลขเสื้อไพ่
บ่แม่นเลขเคยเด้อเลขสะใภ้
เลขสะพ้าย เลขหกก็เลขสะพ้าย
ค่ะ
หลักร้อยคือหนึ่ง
หลักสิบคือห้า
หลักเลขล่างนี่คืออันนั้นนะ
หลักหน่วย
คืออัน
10 บน 5
เลขล่างคือสอง
10บน5หลักหน่วย
หลักหน่วยนะเลขล่างนะคือสองหลักหน่วยนะ
ค่ะ
เลขล่างคือสอง
หน่วยล่าง2 10บน5
10บนห้า
หลักร้อยหนึ่ง
แล้ววันนี้หลักร้อยไหนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าเลขหกมาจากไหนหลวงพ่อเลขหกก็เลขสะใภ้
อืม
เลขหกเลขสะใภ้บ่แม่นสิเป็นหลักร้อย
โมแมนอันโมแมนลูกเขย
<laughs> บ่แม่นเขยเลขสะใภ้
เลขสะใภ้
เอา
หลักหนึ่งนี่คือหลักร้อยได้ท่านมานี่
ค่ะ
หนึ่งคือหลักร้อย เมื่อคืนในหลวงพ่อนิมิตเห็นเลขสามตัวเลย เลขสามตัวโอ้ย วันนี้ FC ทั่วโลกคงจะได้ทั้งบนทั้งล่างและเลขสามตัวด้วย
ค่ะ
ใครไม่เปิดดูเฮฮาพารวยรัตมณีชาแนลกับ น้องเบล ไม่ถูกเลขสามตัวหรอก
วันนี้สั่งหยังไว้กินทาก็ปู พิซซ่าก็กินแล้ว
พิซซ่ากินแล้วสั่ง
กาแฟก็กินแล้วจนนอนบ่หลับ
โอเลี้ยง โอเลี้ยงเหรอ
ยังก็กินแล้ว
สั่งโอเลี้ยงคือเก่าละ
โอเลี้ยง
ลาบงัวบ่กินลาบงัวหมูกระทะ
อืม
เมื่อนี้ถ้าเกิดมา
กุ้งเผาพุ่นแล้ว
เมื่อนี้ถ้าเกิดมาสวยๆว่าจะเอาพิซซ่ามาฝากกันอันรัตมณีชาแนลสักถาดหนึ่งยังจะ
โอ้ย สิได้กินอีหลีตัวนี้พี่น้อง ปูบ่จับคู่ให้บ่ปูให้แบบนี้แมันบ่เมื่อนี่
ถ้าคนมีอันนั้นคนมีแววก็จับคู่กันเองก็ได้
บ่
ถ้าคนไม่มีแววโทรหาหลวงปู่เด้อตอนนี้ใครไม่ช่วยแผ่นหลวงปู่จะอันตกล่างเนี่ยรัตมณี
จ้า
เพราะมันจะเสร็จก่อนนะ
แล้วก่อน
มันจะแล้วก่อน
รถไฟจะตกราง
อืม
รถไฟจะตกรางหลังแผ่นหลังคานะ
อืม
ถ้าใครว่าโอ้ยหลวงพ่อเลขสามตัวหลวงพ่อนี่เมื่อคืนนี้นิมิตอะไร โทรหา
จ้า
ไม่ใช่โทรหาเฉยๆได้รัตมณี
จ้า
ต้องช่วย
ต้องช่วยแผ่นนะมันเหลือนิดเดียวเดียวเนาะ
แล้วแต่ปูแล้วอันนั้น เพิ่นโทษแล้ว
บางคนโทรมาหาโอ้ยหลวงพ่อให้ถูกก่อน คอยไปดูวันที่29ก็แล้วกัน รัตมณี
ค่ะ
วันที่29ถ้าเกิดใครไม่อยากกัน โทรหาหลวงปู่ก็จับผสมกันกันเลยก็ได้
อยู่ในนี่ละติ
จะผสมกัน
แต่ว่าหลวงปู่ไม่บอกนะแต่ว่าตัวนี้หลักร้อยนะ ตัวนี้หลักหน่วยนะเนี่ย
ร้อย อืม
โอ้หนึ่งน่ะเป็นหลักร้อย
อืม
เอาในสี่ตัวนี่ผสมกันเบิ้งล่องเบิ้งโดเนาะ
ถ้าเกิด ผสมกันก็ใช้เงินเยอะได้รับนะนี่เอาเงินส่วนนั้นมาให้หลวงพ่อซื้อหลังคาไม่ดีบอก
จ้า หรือสิล่อให้ปูจับให้คันอยากให้ปูจับให้อยากได้ไวๆก็โทษแม่นบ่ปู
โทรไปเลยไปซอยแผ่นเลย
ค่ะ เพราะว่าปูได้แล้ว
ได้แล้ว
จับคู่ไว้แล้ว
จับคู่ไว้แล้ว
แต่ว่ามื้อนี้กักไว้ ก็บ่ ปล่อยมื้อนี้นะปู
กักไว้เอาแผ่นสังกะสีมันจะบ่แล้ว
โอ้
แผ่นสังกะสีจะบ่แล้ว
จ้า
แม่นไผบ่ซอยหลวงปู่น่ะแบบพวกนี้จะตกล่างเด้อบัดนี้เด้อมันจะแล้วก่อนเด้ให้ห้าพระรวย
อืม ครับผม
มันจะเสร็จก่อน
ก็เป็นว่าสามตัวมื้อนี้ก็มีหนึ่ง มีหนึ่ง มี55 มี2 6ในเลขสะใภ้
หกนี่คือเลขสะใภ้ ไม่ใช่เลขลูกเขย
ครับ เอาพี่น้องจับใส่เลย 526 652
5126
5126 สามตัวอยู่ในนี่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิว่าขึ้นหน้าปกคือว่าสามตัว
หลักร้อย หนึ่งหลัก
มันเป็น